สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันต่อเรื่องกรณีสร้อยคอช้างบนกำแพงที่นครวัดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นภาพบนกำแพงของนครวัด ซึ่งเป็นภาพของสยามก็คือเสียมกุกนั่นเองเนะเสียมกุกนะครับ สังเกตว่าสร้อยคอช้างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วจากที่มีก็คือเพจดังของทางฝั่งไทยก็บอกว่าสร้อยคอช้างแบบนี้เหมือนกับที่วัดช้างรอบที่กำแพงเพชรเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันตรงกันเป๊ะ ก็ว่ากันว่าก็น่าจะสืบทอดกันไปแหละ ก็คือมันเป็นวัฒนธรรมเดียวกัน สำหรับวัดช้างรอบอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเป็นสถาปัตยกรรมก็คือสมัยสมัยสุโขทัยอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ดังนั้นก็อาจจะไม่ต่างอะไรจากนครวัดบ้างอันมากสักเท่าไหร่เพราะนครวัดเนี่ยก็ศตวรรษที่พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ประมาณนี้นะครับผมก็คือห่างกันประมาณร้อยปี และแน่นอนว่าร้อยปีหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ ก็มันไม่ได้ทำให้เกิดวิวัฒนาการอะไรมากมายเหมือนเหมือนสมัยนี้นะครับที่อะไรมันพัฒนาไปไวเมื่อก่อนมันจะค่อยๆ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยกองทัพไทยหรือกองทัพสยามน่าจะใช้ประมาณนี้เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนอย่างที่บอกนะครับ คราวนี้แน่นอนนะครับว่าเขมรเนี่ยก็ไม่พลาดเคลมเช่นกันว่าโอ้ยของเขาก็มีนะสร้อยคอช้างที่มีลักษณะแบบนี้ประมาณนี้เลย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผม ซึ่งทางฝั่งไทยก็มีการท้าเหมือนกันว่าไหนเอามาให้ดูซิเพราะเท่าที่ดูเนี่ยช้างเขมรไม่ได้ใส่สร้อยคอช้างแบบนี้นะช้างแบบนี้ก็คือช้างไทยเลย พูดง่ายๆเขาก็จะพยายามเคลมนะครับว่าของเขาเนี่ยมีถ้าถ้ามีนะครับ ก็คืออาจจะเป็นช่วงก่อนนครวัดนิดหน่อยสักหนึ่งหนึ่งทศหนึ่งสักหนึ่งทศวรรษหรืออะไรหรือหนึ่งศตวรรษนะครับ แล้วก็หลังนครวัดสักหนึ่งศตวรรษเนี่ยมันก็ควรจะมีนะครับแต่ปรากฏว่าทางฝั่งเขมรเขาไม่มีขณะที่ของเราเนี่ยมีชัดเจนแล้วล่ะว่าเนี่ยมันตรงกันเลยกับทางของวัดช้างรอบ นี่แหละครับวัดช้างรอบที่ทำให้ทางเขมรถึงกับจุกเลยทีเดียวไปกันไม่เป็น คราวนี้เรามาดูสร้อยคอช้างของช้างที่เขมรนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนละแบบ คนละเรื่องกันเลย หากจะมีภาพบนกำแพงของนครวัดที่ใกล้เคียงกับช้างเขมรก็น่าจะเป็นภาพนี้นะครับก็เป็นช้างเขมร แต่อย่างที่หลายคนทราบดีว่าทางไทยก็มองก็ตีความกันนะครับว่าบนกำแพงเนี่ยจริงๆแล้วเขมรน่าจะเป็นพวกข้ารับใช้อะไรประมาณนี้ ดีไม่ดีช้างที่เราเห็นว่าใส่สร้อยคอช้างแบบนี้ก็อาจจะไม่ใช่ช้างของกองทัพเขมรก็ได้แต่อาจจะเป็นกองทัพที่ ไปรุ่งเรืองหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าถ้าดูตามนี้ก็อาจจะเป็นก็คือมันจะมีภาพบนที่แกะไว้บนกำแพงนะครับว่าเป็นกองทัพอังกอเรียนก็อาจจะเป็นเขมรจริงก็ได้ แล้วก็ ช้างเนี่ยเขาเป็นไปตามนี้ ลักษณะการสลักไม่เหมือนกันแต่ว่าที่เขาแอบอ้างมาว่าคิดว่าจะเป็น เป็นช้างเขมรคิดว่าช้างไทยเป็นช้างเขมรเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่า ในภาพพวกปกติประติมากรรมหรืองานสถาปัตยกรรมต่างๆอะไรที่จะมีช้างด้วยเนี่ยยังไม่มีลายแบบนี้ครับจะมีอันนี้ก็ที่ใกล้เคียงหน่อย ให้ดูอีกครั้งนะครับเนี่ยของเขาส่วนอันนี้ช้างไทยครับ ซึ่งเขาแกะเขาก็คือเอาคำว่าเสียมกุ๊กออกไป มีการขูดทิ้งออกไปครับ ซึ่งตรงนี้เรียกว่าแก้ตัวกันไม่ออกเลยทีเดียวครับ เพราะว่าลักษณะมันชัดเจนสร้อยคอช้างของเรานี่จะละเอียดแล้วก็สวยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ